สวัสดีค่ะ มาเจอกันในเกมการศึกษานะคะ ในหน่วยที่ ยี่สิบสาม รูปทรงรูปร่างผิวสัมผัสในเรื่องที่สามนะคะ ลูกบาศก์อ่ะวันนี้นะคะ เรามาเจอกันในชุดเสริมทักษะอ่ะเล่มนี้อ๋อขอโทษค่ะ ในชุดบันทึกร่องรอยนะคะ เล่มนี้นะอ่ะเล่มที่สี่ในหน้า สิบสาม นะคะ ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งอ่าในภาพนะคะ ประกอบกล่องวงกลมอ่ะสีแดงจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างของบ้านหลังคาสีชมพูอ่ะส่วนตัวบ้านสีเขียวจะอยู่ที่ฝาด้านบน ก็คือรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินก็คือตัวนี้นะคะอ่ะและคราวนี้นะคะ ถ้าเราประกอบกันอ่ะเจ้าบ้านหลังคาบ้านจะอยู่ที่รูป A หรือ B อ่าลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสอง ภาพสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ จะอยู่ด้านข้างสองข้างที่ติดกับภาพหลังคา หรือภาพสี่เหลี่ยมอ่ะภาพสี่เหลี่ยมสีขาวนะคะ แล้วก็ภาพสามเหลี่ยมสีเหลืองอยู่ในวงกลมสีแดงก็คือภาพนี้
น้องก้ากลับบ้านค่ะ
นะคะ แล้วก็ฝาด้านบนนะก็จะเป็นภาพรูปวงกลมสีชมพูและสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินนะคะ ให้เด็กๆสังเกตระหว่าง A กับ B นะคะ ภาพกล่องใดถูกต้องและฝาของกล่องนั้นจะอยู่ที่ใด
น้องชั้นอนุบาลหนึ่งกลับบ้านค่ะ
นะคะ ต่อไปข้อสามค่ะอ่าจะมีสี่สามเหลี่ยมที่เป็นรูปต้นไม้ แล้วก็มีพระอาทิตย์ที่เป็นวงกลมอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมสีขาว วงกลมสีขาว แล้วก็มีสี่เหลี่ยมสีขาว ส่วนฝาอ่ะฝาของกล่องนะคะ ก็จะมีวงกลมและวงรีอ่าเด็กๆสังเกต A กับ B นะคะ จะเป็นภาพใดอ่าเมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ อย่าลืมส่ง
น้อง
ภาพ
อนุบาล
ถ่ายภาพนะคะ สิ่งที่เด็กๆทำมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ